ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามสูตรนะหลักร้อยนะครับ หลักร้อยมีหลายสูตรหลาย step นะฮะ นะอย่าง step บวก5นะครับก็เรียกตัวแทนบวก5นะครับ0บวก5เป็น5นะบางคนก็ไม่เคยได้รู้ที่มาวิธีการบวกนะครับ นะ1 2 2ก็เป็น5บวก5เป็น10 10ก็คือ0อย่าลืมบวก5สำหรับเพื่อนๆที่ดู ชุดบวก5นะครับ นะผลที่ออกได้ก็คือที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นเลข5นะครับออกมา519นะครับตำแหน่งตัวบวก8บวก8อันนี้ได้16อีก9เป็น25อีก4เป็น29บวก5เป็น14อย่าลืมนะครับถ้าได้4บวก5ก็เป็น9ได้9บวก5 14ก็เรียกเลขตัวแทนนะครับผลที่ออกคือ411นะครับมาเลข4นะครับนะก็ลองไปทำดูหลายๆงวดนะครับ ก็วันนี้ก็จะเฉลยสูตรบวก5ให้2บวก8ได้10ได้19อีก0ก็เป็น19เหมือนเดิม9บวก5 14 4บวก5เป็น19ก็คือหมายความว่า นะตัวแทนออกมาเลข417นะอันนี้แม่นดีแม่นมากด้วยนะครับนะมาหลักร้อยนะครับอันนี้คือเรียกสูตรหลักร้อยนะครับนะลองทำดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยติดตามว่าสูตรบวก5นะไม่เคยเฉลยให้แต่นี่เราเฉลยให้นะครับ5บวก9บวก5เป็น19อีก1อีก2เป็น21 21ก็คือ1 1บวก5เป็น6ผลที่ออกก็คือเลข652นะครับนะเฉพาะหลักร้อยนะครับนะ อันนี้คือเพื่อนๆที่ยังไม่มีหลักร้อยสูตรนี้สเต็ปนี้ ก็ลองบวกดูนะครับนะ ก็ผลที่ออกก็คือเลข4นะครับนะ เลข4นะครับบวก1กับ9แล้วก็บวก4รวมแต้มกันได้10ได้14ได้18 8บวก5ได้13ผลที่ออกคือ8มาทั้ง8ทั้ง3นะครับแต่ว่าเอาหลักร้อยให้อยู่นะครับ8 7 3มาทั้ง2ตัว แต่ว่าเอาแค่หลักร้อยให้อยู่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะผลที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับมาทั้งเลข8กับเลข3นะครับนะก็ดีใจด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามดูหลายๆสูตรนะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับเพื่อนๆที่แอดไลน์ทักไลน์มาไม่ติดก็สอบถามโดยตรงก็โทรมา หรือทักมาทางไลน์นะครับนะอันนี้คือหลักร้อยนะงวดที่ผ่านมาเวลาบวกแล้วก็เรียกสูตรบวก5 3บวก5เป็น8 8บวก5ได้13 2ตัวมาตัว2ตัวมา1ตัวหลักร้อยถ้ามา2ตัวก็ไปหลักหน่วยหรือไปหลัก10นะแล้วแต่งวดนะครับ นะก็มีหลากหลายสูตรที่ลองให้ดูนะครับนะอย่างชุดนี้ถ้าเราไปย้อนดู นะครับนะถ้าเราไปย้อนดูนะครับนะบางสูตรก็อาจจะเป็น ตัวกลับนะตัวตรงนะครับ873หลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วย นะครับที่เราเฉลยให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับนะก็ลองทำดูนะครับ นะ คือหลักร้อยให้บวก5ทุกครั้งหลัก10ก็บวก1หลักหน่วยบวก1ก็1 2 3 4บวก5ได้5นะครับก็ออกมาเลข5เลข1เลข9ถ้าเราย้อนดูแล้วก็จะได้ชุดนี้หลักร้อยชุดนี้หลัก10ชุดนี้หลักหน่วยออก519นะครับนะลองไปทำดูหลายๆงวดนะครับ9บวก5 14 9 0 1 2 0 1 2 3ออกเลข4 4 4 1 1มาหลักร้อย4หลัก10 1หน่วย1ก็ครบ3ตัวนะอันนี้คือหน้ากว้าง นะครับนะสูตรหลักร้อยสูตรบวก5นะครับนะสำหรับท่านที่เคยได้ดูไป9บวก5 14 1 2 3 4หลัก10 4 5 6 7 4 1 7มาครบ3หลัก นะ ชุดนี้ลองไปย้อนดูก็จะได้เลขพวกนี้มานะครับนะคำเฉลยอยู่ด้านล่างนะครับคำเฉลยนะครับนะก็ตำแหน่งนี้บวก5ก็ได้1บวก5เป็น6 6บวก5 11ก็คือ1กับ6ก็มาเลข6 4 5 6 7อันนี้หลัก10 9 0 1 2ออก6 5 2มาครบทั้ง3หลัก นะครับนะผลที่บวกก็คือหาหลักร้อยเลข4 1กับ9ได้10ก็ได้14อีก4ก็เป็น18 8บวก5 13 3บวก5เป็น8ออก8นะครับ7 8 9 0มา7 2 3 4 5มาเลข3 8 7 3นะครับอันนี้คือที่มานะครับนะตามตัวอย่างให้ดูหลายๆงวดนะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะก็หลากหลายสูตรที่ลองให้ดูนะครับนะผิดบ้างถูกบ้างเรื่องธรรมดาแต่สูตรที่ถูกแบบนี้มันก็มีเยอะเป็นร้อยเป็นพันสูตรนะครับผลที่จับคู่ในงวดที่แล้วที่ผ่านมาก็คือจะเป็น7 2 3 4 5นะครับนะผลที่ออกก็คือ7 3ก็เอาหลักร้อยไปใส่ นะครับก็8 7 3นะครับชุดนี้นะครับเดินดีก็ลองติดตามดูนะครับนะและงวดต่อไปนี้จะทำให้ดูนะครับ นะชุดที่ หลัก10ก็คือตำแหน่งนี้ นะหมายเลข6กับ2เป็น8บวก9ก็เป็น17 7 8 9 0จับคู่กับ2 3 4 5ก็จะเป็นชุดนี้หลักหน่วย อันนี้คำเฉลยลองไปย้อนดูนะครับ7 8งวด10งวดที่ผ่านมานะครับ1 6เป็น7อีก5ก็เป็น12ก็2 3 4 5จับคู่ให้ก็4 4 16ตัว ก็เอาสูตร2ไปตัดนะครับอันนี้ที่ผ่านมาที่เราจับคู่ หลากหลายสูตรนะครับนะก็ทำให้ดูนะสำหรับตัวตัดก็ ใน step นี้ก็เรียกสูตรตัด นะอันนี้ก็เรียกสูตรตัดนะครับนะก็จะเป็นเลข หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอันนี้บวก1ก็คือ3กับ4 3กับ4มา4นะครับมา4อันนี้ก็บวก5ก็ได้1กับ6 6กับ1ออก4 1 1อันนี้ก็เรียกสูตรตัดนะสูตร1เมื่อกี้อันนี้สูตร2สูตรตัด นะครับ3กับ4 6กับ1 2กับ7 7กับ2 4 1 7นะ5กับ6นะครับ นะสูตร1สูตร2นะครับเวลาไปเทียบกัน นะครับนะ8กับ9 7กับ2 3กับ8ออก8 7 3นะครับมา8มา7แล้วก็มา3นะครับอันนี้คือคำเฉลยในงวดต่อไป1 เมษายนก็คือจะมีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจะเฉลยให้เฉพาะ เพื่อนๆที่ยังไม่มีอยากได้ก็ add ไลน์ทักไลน์เข้ามาอันนี้งวดหน้าเราทำให้แล้วนะครับงวดใหม่นี้ ที่เราทำในงวดต่อไปนะครับตัวอย่าง นะครับอย่าลืมนะครับสูตรบวก5นะครับนะงวดที่แล้วก็มาเลข8มาเลข7นะครับแล้วก็มาเลข3นะ8 7 3นะแล้วก็ออกมา8 7 3 7 3ออกตัวเดียวกันนะอันนี้เราบวกให้งวดต่อไป16 มีนาก็เราผลงวดวันที่1 เมษายนนะครับนะ0บวก0 0ก็ได้0บวกอีก5ก็ได้5นะครับ5บวก5เป็น10คือ0บวก5ได้5นะครับ0หรือ5ในงวดต่อไป นะส่วนมากก็จะมาหลักร้อยนะครับหลัก10ก็คือตำแหน่งนี้นะครับคำเฉลย8บวก3ได้11 1บวกอีก5ก็เป็น16ผลที่ออกก็คือ6 7 8 9อันนี้คือส่วนมากจะมาหลัก10นะ สถิติในงวดต่อไปนะครับ หลักหน่วยก็คือ2บวกกับเลข8เป็น10เป็น14ก็4 5 6 7จับคู่ให้งวดนี้ก็คือ5กับ0เดี๋ยวหลักร้อย6 7 8 9ก็หลัก10จับคู่กับ4 5 6 7ก็จะเป็น6 4 6 5 6 6 6 7นะครับถ้า6มานะครับนะถ้า6มานี่เราจับคู่ให้6 4 6 5 6 6 6 7นะครับถ้า7มาก็7 4 7 5 7 6 7 7นะครับนะถ้า8มาก็8 4 8 5 8 6 8 7นะถ้า9มาก็9 4 9 5 9 6 9 7นะเลขชอบเลขสวยงวดนี้นะครับสำหรับสูตร2ไปตัดก็ ต้องเป็นสูตรแบบนี้ไปตัดนะครับนะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอมีความโชคดีทุกๆท่านนะครับนะก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่ ชอบเรื่องสูตรก็กดติดตามเวลาลงสูตรก็จะได้ก่อนใครนะสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็แอดไลน์ทักไลน์เข้ามานะฮะ นะก็ตามนี้นะครับนะก็ ฝาก ชุดนี้ไว้พิจารณาในงวดต่อไปที่เราคำนวณไว้งวดวันที่1เมษายนที่คำนวณจากวันที่16ที่ออก873แล้วก็73นะครับก่อนนี้หลักร้อย นะไปใส่หลัก10ไปใส่หลักหน่วย นะครับนะสำหรับตัดชุดเดียวเบอร์เดียวก็ต้องมีสูตร2มาเทียบกัน นะครับนะ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะที่กดติดตาม ขอให้มีความโชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนะผิดพลาด ก็ต้องขออภัยเป็นบางครั้งนะครับนะสูตรมีผิดมีถูกธรรมดาแต่การเรียนรู้ก็ นะไม่มีหยุดนะครับนะก็ความรู้ก็เพิ่มเติมกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ